ก็สลามยามเช้านะครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนนะมาเดิน สำรวจนะครับทุกคนแล้วก็มาแต่งกิ่งนะครับ ต้นทุเรียนนะครับทุกคนหลังน้ำลดนะครับทุกคน ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ ยกโคกแล้วนะครับทุกคนน้ำท่วมนะครับ น้ำแช่ขังนะครับ7 วันนะครับ ไม่มีแสงแดดนะครับทุกคนก็ ทำให้ทุเรียนนะครับทุกคนก็3 ปีครึ่ง เรียนจบนะครับทุกคนก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็ สภาพนี้นะครับถามว่าตุย ไหมนะครับก็ คงเรียบร้อยนะครับทุกคน ก็ ไม่รู้ว่าจะฟื้นฟูอย่างไรนะครับทุกคนก็ได้แต่ทำใจนะครับทุกคนก็ยังเหลืออีกหลายต้นนะครับก็ เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับท่านอื่นนะครับที่ปลูกทุเรียนแล้วก็ เจอฝนฟ้านะไม่เป็นใจนะครับน้ำ ท่วมขังนะฝนตกติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายๆวันนะครับก็ ส่วนใหญ่นะก็สภาพนะครับก็จะ นี่นะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะดูดน้ำดูดอาหารสร้างอาหารนะไม่มีแดดสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะสร้างอาหารนะมาเลี้ยง ลำต้นนะทุกคน ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับทุกคน ก็เข้ามาดูนะครับหลัง น้ำลดนะครับ ก็อย่าพยายาม เดินนะครับเพื่อที่จะทำให้ ดินแฉะนะครับทุกคน อย่าไปย่ำไปเหยียบนะครับ ตรงโคนต้นของเขานะครับ โดยเฉพาะต้นที่ยังเหลืออยู่นะครับทุกคนก็ นะครับก็ ยังมีต้นที่เหลืออยู่นะครับอีกเยอะนะครับทุกคน ก็สู้กันต่อไปนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนนะครับทุกคนก็ กลายเป็นมาตอกย้ำนะครับบางครั้งนะครับก็ ความรู้สึกนะครับก็ไม่อยากจะเข้าสวนนะครับทุกคน สำหรับคนที่ปลูกแล้วก็อยู่ในพื้นที่ริมคลองนะครับหรือว่าพื้นที่ต่ำนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่รอดนะครับเพราะว่าฝนตก แล้วก็น้ำขังน้ำท่วมนะครับนานเกินไปนะทุกคน ก็สำหรับผมนะครับก็รอให้ น้ำเสด็จนะครับแล้วก็ต้นแข็งแรง กว่านี้อีกนิดนึงนะครับก็จะทำการบำรุงนะครับด้วยการใส่ปุ๋ยนะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า ระบบของเขาเนี่ยยังไม่ เข้าสู่ภาวะปกตินะทุกคนเราถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยก็จะอาจจะทำให้ ต้นทุเรียนน็อกได้นะทุกคนก็ เป็นกำลังใจนะให้กับทุกคนนะครับทุกคนที่ทำสวนทุเรียนนะแล้วก็เจอ น้ำท่วมน้ำขังต้นทุเรียนตายนะครับ สู้ๆครับ